อันนี้ก็เป็นการที่ว่าเราได้หมักได้ที่แล้วนะคะ เราก็นำมาตากแดดนะคะ มาผึ่งแดด เราก็ใส่กับกระด้งนะคะ เพราะว่าวันนี้แดดจัดมากค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าแดดจัดนะคะ ก็ช่วงเย็นเราก็เก็บได้แล้วนะคะ เก็บแล้วเราก็ ไปใส่กล่องไว้ก็ได้ หรือเอาไปทอดก็ได้นะคะ เรามาดูหมูนะคะ หมูที่เรา ตากไว้นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นหมูแดดเดียว เราก็นำมาทอดนะคะ กับน้ำมันที่ร้อนนะคะ เราก็ทอดเอาไว้ให้มันเหลืองนะคะ จึงจะตักออกนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ หมูสุกแล้วค่ะ น่ากินไหมคะ ค่ะ อันนี้เราทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไงน่าทานไหมคะ หมูทอดนะคะ หมูแดดเดียว เราทำกินเองกันนะคะเนี่ยค่ะ